Rồiไม่อยู่ คนยาว มีเรื่องนั่นเนี่ย นี่น้องน้องจับบัวจับไป บัวจับตัวช่องที่ไหน ที่รังไป รังไปรังไปนี่เนื้อนี่เนื้อนี่ อืม นั่นจะมือกับเนื้อนั่นนั่นนั่นเนื้อ อืม สี่เมตรสี่เมตร
ครับลงไปยามอวนมารอบแล้วครับเมื่อกี้ครับ ไม่ได้ ตอนนี้ก็พายเรือเล่นไปก่อน ชิวๆ อากาศดีนะครับช่วงเย็นๆ เดี๋ยวพายเรือเล่นเรื่อยๆ ครับถ้าไม่ได้จริงๆก็ เห็นละเห็น วัตถุดิบละ หอยเชอรี่ครับเยอะมาก เดี๋ยวถ้าไม่ได้จริงๆก็ ล่อหอยไปเลย โอเค อ้าวขึ้นมาจากเรือครับเมื่อกี้ อยู่ดีๆก็ พักพวกน่าจะเอามาให้เนี่ยกำลังสดๆเลยนะครับมีปลานิล นี่ พอได้ย่างแล้วนะผมว่า ไปดูเมื่อกี้ยังไม่ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวไปดูอีกรอบนึง แต่ไงก็โอ้ยสดๆเลยนะฮะยัง งับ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 อยู่เลย ปลานะปลานิล
นี่พอได้คิด โอ้
โอ้โหโว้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  ปลาได้ไปหนึ่ง โอ้ยช้อนช้อนปะ ปลาอะไร เอายี่ซอกเลย
làm gì điêu là làm của โอ้ว่ะ นี่โหว่ะ น้ำโหนี่ว่ะ เดี๋ยว มันน้ำมีโขว่ะ น้ำข้าวโขนี่ว่ะ
เจ้าขูแล้ว
น้ำมีโขอีกสักเนี่ย เดี๋ยวเอ้ยมือจับกลางมือก่อนนี่ ไปเขาขอยาแล้วมันมีขอยาอยู่ เป็นเนี้ย อู้น่าดู ดูทั้งหู
อย่างรุนเหลาเออ
ไม่แน่อย่าเพิ่งพูดแต่ของนี้ไอ้ของในน้ำ เออย่าลุนกันไง เลี้ยวไป ไปมือด้วย
โอ้ปลาปลาควันในนี้นะเป็นหนึ่งนะ
อืม นั่นนักนักขอยานที่แล้ว ยูทูบยูทูบยูทูบ ยูทูบ
โอ้ย
โอเคเว้ย
โอ้ยสกใหญ่เลยตัวนี้ เอา
ตัวแล้ว ตัวแล้ว
เอาด้านนู้นเหมือนกัน
เอ๊ะตัวแล้ว
โอ้โห ผลประกอบการครับผลประกอบการ
ไอ้นายอยู่นี่
ย่า
ได้ลุ้นกันพี่ไว้บุกนกบุกนายก็แจ้งแต่วิดีโอแน่ติดมั้งไง
เออ ไม่น่าเชื่อเว้ย
rồi gì vì nó ba nè บ่บ่ไม่ไม่บ่ดีอ้วนไม่ติด
นี่ครับผลประกอบการคืนนี้ครับทำอะไรกินดีวะ ช่อนใหญ่เลยครับ ตัวโตมาก นี่ครับผลงานวันนี้ เอาเราถ้าทำน้ำจิ้มอย่างไร เอามาปะวะ
เอาไหม
น้ำจิ้ม
เอาวันนี้ทุกเลย ไม่แห้งเนี่ยไม่แห้งทุกเลยทุกทุกเลยกันเนี่ย
ไข่แห้งแห้งหน่อยพี่
เนี่ยไม่แห้งทุกเลยแต่เนื้อไม่แห้งเด้อเนื้อไม่แห้ง แต่นี่เนี่ยไม่ก้าวคอไม่ไม่ติดตายบนนี้พอยัย พออ่าถ้าตัวรู้ว่าของเพชรไม่เคยเห็นมาแบบนี้
ไม่ไม่รู้เหมือนกันพี่ ผมก็ไม่เข้าใจ
เคยเห็นนะตัวรู้ว่าแล้วนั่นนั่นไม่เห็นเลย
เออ ว่าพอมันใหญ่กว่านั้นแล้วมันมันจะไปอยู่แบบไหนไม่รู้เหมือนกัน
เออเป็นได้อยู่ในนี่ ไอ้ตัวนี้กับมันติดพักนะ
อืม
นอนพักไป
เลยน้ำจิ้มก็ผมก่อนได้เปล่า
เอา ทำมาเนาะ นี่ที่หนังจิ้มแม่นี่พูดมาเลยว่ะ ไม่แรง รถแบบนี้เลยเอาลองเลย กินข้าวต้องกินกับกัน
พอปื้อ น้ำจิ้มพอปื้อ
กินแบบเป็ดจ้านเลย
เอาแต่เช้าแต่เช้าเอาเรือ แล้วได้แล้วไม่เอาไปกินแล้ว โอ้ ว่าได้แล้วไม่เอาไปกิน
ฮะ
ว่าได้แล้วไม่เอาไปกิน
เรื่องนี้เดี๋ยวเนี่ยหัวขำอ่ะเจ้าหนังกูก็เดี๋ยวเดี๋ยวหัวขำบ่
เออ
นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหัวชาโก้ให้
ก็เบี้ยหัวขำหัวเจ้าต้องยุ่งกัน มันจับไปถือ นี่ ไอ้ตรงนั้นเห็นบ่หูนี่
อ่ะ
หัวกันเดี๋ยวเจ้านี่ยังขึ้นไปรถ
เหรอ อืม
นี่เอาเหี้ยไอ้ย่านยาเตี้ยมันเลย
เออ
อันไหนยาเตี้ยมันเลย ฮักอื่นจะไปเยี่ยมเลย เยี่ยมเยอะแยะ ที่โก้เลยว่าคำบ่ นี่จ้าเลยว่ากูก็ เนี่ยเราปักหัวมากันนั่นรอมามามา มาแบบนี้ก็เย็นเนี่ยแต่ว่าเขาไปทางเจ้าไหน
สั่งผัวจ้ะนะ แล้วหัวนี้ลงไม่ได้เพิ่งลง
ไปเที่ยวนี่ เอาหัวนี้ตั้งไว้ บ้ารู้ไว้อย่างนี้ไปทุกนู้นคนนี้ กินปีไม่
โอ้
ได้กินปีไม่นี่ ยาวยาวยึดก็ยินยึดด้วย
แหมเอ้ยเสีย
ยาวก็ยินยึดด้วย โอ้โห ไม่ว่าจะยินกัน นอนไปดีรามนะ
บ่ายทราบนะ
สอนเนาะรู้เลย
เมื่อคืนครับหนักไปหน่อย ได้ปลา ตอนเช้าก็ได้ปลานะครับแต่ว่าเอาให้ทีมงานเข้าไปจัดการนะครับผมก็เลย ว่าทีมงานเขาได้ไปเอาไปทำไปกินกันนะครับ ปลาเยอะมากเลยในนี้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้น่าจะเป็นเมนูข้าวต้มนะครับเมื่อเมื่อเช้าเห็นแม่ได้ เอ่อเห็ดโคน ผมไปเก็บบรรยากาศไม่ทัน ผมนอนอยู่หนักเมื่อคืนหนัก นะครับ ก็เดี๋ยวทำข้าวต้มเห็ดโคนกิน เบาๆคืนนี้นะครับ